รื่อยๆ
Your body looking amazing when you're dancing like
แต่ไม่จ่ายเลยวะ เกลือสุดๆสุดยอด
lady, won't you bring it right back?
โอ้
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go and bring it, bring it
พอได้ไหมครับสุดท้าย
โอ้
เชี่ยโอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมคนดูวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะบักหยอง พาปั่นคนดูนะฮะนี่ก็อยู่ในเกมของค่าย AMB นั่นเองนะครับผมเลยอุ้ยเกมนี้ไม่ได้เล่นหลายเดือนเลยนะทำเล่นไปเข้ามาซื้อก่อนเลยครับผมจัดไปพี่ชันในเจลมาครับผมมาดูสิบสองฟรีสามสิบสองบาทครับผมโอ้ยคูณสิบไปแล้วด้วยมีตัวแพงมาไหมนั่นแหละครับผมว้าวเอาหน่อยสามร้อยเก้าสิบสองบาทนะครับผมอืมมีตัวแพงมาอีกไหมบุยโอ้ยอุ้ยหวานเจี๊ยบท่านผู้ชมสองร้อยแปดสิบแปดบาทโอเคซื้อไปหนึ่งพันได้มาตองแปดเย็ดแค่ลุยกันต่อครับผมโอ้สวยจัดโคนโหโคตึงมาดิโอ้ scatter สี่ตัวยาวๆยับยับอุ้ยยังไง scatter เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมาดิคนดูเข้าเองแบบไม่ต้องซื้อลุยอืมแต่โชคดีที่เกมนี้คูณมันแบบเพิ่มไปเรื่อยๆ <coughs> แต่ไม่จ่ายเลยวะ เกลือสุดๆ สุดยอด โอ้ย โอ้ มา ขอได้ไหมครั้งสุดท้าย อู้ เชี่ย ช็อตนี้โคตรโหด พันห้าร้อย เย็ด ได้มาเฉยก็ดูกำไรพันเจ็ด <laughs> ได้มาแบบฟุกๆอ่ะ ของจริงครับเพ่แล้วเนาะ อืมมันต้องมีสักดอกแหละ มันเข้าอีก ลุยยาวๆ คนดู ปั๊บ ยี่สิบบวกไป มาอีกหนึ่งบาท อุ้ย ขาดไปหนึ่งแถว น่าจะได้อยู่นะ ดอกเมื่อกี้ ลายเมื่อกี้ได้อยู่นะ ปึ๊บ เออกำไรเหลือพันสี่เออ ลองเพิ่มเบ็ดดูแล้วกันคนดู เบ็ดร้อยไป อืม ปั๊บ เบ็ดสิบก็พอ กำไรสักพันหนึ่งก็ยังดีคนดูมา ปัดเศษออกนะคนดู <laughs> อุ้ย อย่าบอกฟรีเกมเข้าอ่ะ เอาดี แหม นิดเดียว อ่ะ โอเคครับผมมาดูวันนี้ก็พอเลยแล้วกันนะ ฟุกได้กำไร หนึ่งพัน บาทนะครับผมมาดูก็ โอเคเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยแล้วกันนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ก็พอแล้วนะครับผมดู ขอตัวลาเพียงเท่านี้เลยแล้วกันคุณดูสวัสดีครับ